นี่นะบ่
ใส่อยากเบิ่งไผก่อนอยากเบิ่งไผ อยากเบิ่งผู้ใดก่อ
นี่อยากเบิ่งผู้นี้
เราซื้อหยัง
อันนี้ก้อนน้อย นี่แหละ เสียงสวรรค์แม่นบ่
แม่นพูดน่ะจำได้ฮอดเสียงสวรรค์
แม่นครับแม่สวัสดีครับ
จำได้ฮอดเสียงสวรรค์
เดี๋ยวนี้เสียงสวรรค์เพชรบ้านแพง
แม่มันบ่แม่นจังซี่ดอก มันบ่แม่นหยังเด้ก็สิบ่กล้านั่งใกล้เนี่ยลงเวทีมาเมื่อคืนนี้
มันจังได บ่
บ่ทันได้ล้างหน้าอยู่
ไปล้างที่ละลูกนั่นองค์
คือกัน คือกัน
บ่ทันล้างหน้า
บอกไปได้เลยหลาย
ครับ บ่ทันล้างหน้าอยู่
โอ้ยแม่เบิ่งในนกน้อยซุมื้อซุมื้อซุคืน
โอ
ว่าเดี๋ยวนี้มาเป็น
้
นั่นแล้วเด้
ง่ายแล้วบ่ลูกง่ายแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็มาสู่ อันสังกัด
อุ๋งอิงบอก
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้
อีหล่าอุ๋งอิ๋
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนี้
ง ครับ ครับได้เป็นประมาณเดือนกว่านิดนึงแล้ว
บ่
แต่ว่ายามมื้อเว้นก็ไปแหล่ไปสู่ขวัญคือเก่าล่ะ
บ่ไปสู่ขวัญได้บุญบวช
แม่นงานบวชงานหยังคือเก่าล่ะ
แต่มันคือเก่าเนาะเบิ่งในโทรทัศน์ก็คือเบิ่งอยู่นี่ตัวนี้
เพราะว่า
อืม
หัวหน้าบอสโจเพิ่นใจดียามมื้อเว้นมีงานแหล่งานหยังก็ไปได้แม่น
บ่บ่โจ้นี่บ่
ยามมื้อเว้นมีงานแหล่งานหยังก็ไปได้บ่แต่มาให้มันทัน
มันยังว่าถ้าแกะออกมาอีกเจ้าล่ะ แกะทางใน
เก่งเก่งลูกอายุได้จักปี
โอ้ยหลายแล้วนี่แม่เอ้ยคน
แม่บ่เชื่อก็สงสารแล้วบ่
อยากฟังเล่าอยากฟังเล่าแหลบ่
อยากฟังอยู่แม่ลูก
คนแล้วบ่ให้เอาขออนุญาตล้างหน้าก่อนบ่ได้แม่เด้อ
มันก็ล้างมาลูกไป
ไข้ออกมันบ่ขึ้นเพิ่น
โอ้
มันบ่ล้างหน้าต้องล้างหน้า
แม่พิการนี่เห็นบ่นี่ในทางจะเบิ่ง
บ่เป็นหยังคือกันนะแม่เด้อ
มาให้ศิลปินเท่าไหร่
อันอยู่อำเภอใดล่ะลูกจังหวัดใด
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่อำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมิ
โอ้
บ้าน
อำเภอเกียงคอเลย
ครับบ้านโคกกุงตำบลโคกกุงอำเภอแก่งคอ
โอ้
จังหวัดชัยภูมิ
แม่ก็ได้เบิ่งแต่ในหน้าในโทรทัศน์นั่นล่ะ
แต่ก่อนน่ะมัน
ล่ำเพิ่นล่ำดูตลกดี
แต่ก่อนแม่นโทรทัศน์เป็นสีดีเนาะ
แม่น
แต่โทรทัศน์มันก็จอใหญ่อยู่เด้แต่
แม่น
เดี๋ยวนี้มันน้อยกว่าเขาจอโทรศัพท์บัดนี้ มันยัดเข้าไปไว้ในหันน่ะเห็นบ่
โมเสือบ่มี
เอาตามมุกไปก่อน ผู้สิเล่นมุกคือบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
ตัวสายเอาแม่ใหญ่เขาไปนำเลยบ่
นี่ยัดก่อนได้เลยอ่ะ
ห่วย
แต่ไปเบิ่งเจ้าของในโทรทัศน์โลด
บ่
บัดนี้แต่ก่อนเบิ่งในโทรทัศน์ เดี๋ยวนี้สิเบิ่งในโทรศัพท์เด้อบัดนี้
บ้านนี้บ่
ไอ้แม่นแล้วเขา
แม่ก็บ่มีโทรศัพท์แล้วมีแต่ลูกสาวสิ
แล้วให้เขาให้เอาเปิดให้เบิ่ง
เบื้องช่องเบื้องช่องนี่ช่องของ
จอ
ชื่อช่องยังอาจารย์บอกช่อง
จอน้อย อันนี้มีหลายช่องนี่น่ะรายงานช่องนี้บัดนี้
นี่ก่อนน้อยแล้วเพื่อน Official อันนี้สอนลงทะเบียน
เออนี่ก็มีนะโทรศัพท์
อันนี้
ช่องนั้นเด้บัดนี้
เพิ่นนั่น บอกเพิ่นแหน่
อันนี้สาวกสินค่ะ
เพราะเพิ่นได้เปิดให้แม่เบิ่ง
เดี๋ยวสิบอก
ครับเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งครับ
เพิ่น
สามช่องบ่ได้แม่
บ่
กำลังตายอยู่นี่
เออเอา
ทั่วโลกคนนี้
แม่นแม่น ดังมาโดนใดนี่เจ้านี่ดังมาโดน
ดังมาโดน
ดังมาโดนแล้ว
แล้ว
คันเว้าเลี้ยงแม่น่ะสิได้ออกทั่วโลกผู้ใดน่ะจออยู่เนี่ย
อ่า
สร้างว่าแท้
เป็นดาราทันทีเลยเนี่ยในพริบตาเดียวไปทั่วโลก
เออแมนแมนนี่มานั่งนี่กันเลยค่ะ
ไอ้ถามนะแม่ขออนุญาตซื้อแม่นี้เพราะว่า
แม่คำเกียง
นั่งเลยก็ได้ไอ้เพราะว่า
แม่คำเกียรติตอนนี้ดังทั่วโลกแล้วนี่
อันนี้ไม่เป็นไร
หนึ่งช่องสองช่องสามช่อง
บ่
อีกจักน้อยจักช่องไหนแม่สิมาเนี่ย
แม่ครับเที่ยงที่แม่เป็นจังไหนได้เจอตัวอาจารย์นิกร
น่ะ
โอ้ยแม่ดีใจไหมลูกแม่ดีใจ
เป็นตัวเป็นดีใจ เป็น FC ตามเพิ่นตั้งสมัยใดก่อน
เดี๋ยว ให้พี่แล้วถ่ายรูปแป๊บนึงไปเล่ามาเขานี่ ถ้าได้ปกพอดี
ตอนเจ้าเพิ่นอยู่กับเสียงอีสานบ่
แต่เพิ่นอยู่ในเสียงอีสานแม่ได้เบิ่งอยู่แต่ส่อง
มา พี่มานั่งข้างนี่ เออ
เอาถ่ายรูปไหมแล้วเอาดีถ่ายรูป
โทรทัศน์
วันนี้ก็แม่นอยู่เด้
อาจารย์เลยตัวนี้
โอ้ยเอาแบบ
อาจารย์นี่ก้อนน้อยเสียงสวรรค์
พูดน่ะจำได้ฮอดสายยา
เอาย่ายิ้มแน่
เอาแบบหนาบ่ล่างนี่ล่ะอย่าปากบ่ปากบ่รู้
เออ
แม่ก็เขียวดำๆนี่ล่ะเกี่ยวหมางนี่ล่ะ
เพิ่นนั่งคือพระ
แม่น
คันถ่ายรูปปั๊บแต่ว่าเป็นถ่ายบัตรประชาชน
เออ
ลงจะรถมาบนหูก่อน
บ่
เออ
หูก่อนลูกสาวยังบ่รู้เลย
เออ
ลูกสาวแม่บ่ฮู้ดอกเพิ่นบ่ค่อยได้เบิ่งคือแม่
อ่า อ่า
แม่นี่เบิ่งประจำ
แม่เพิ่นติดตามตลอด
ต้องเข้าความเดิม
เขาอยู่ได้ค่ะติดตาม แต่ว่าความจำดี
ก็ติดตาม อืม
อ๋อ
จำยังใดแน่ของเรานี่
ฮะ
จำยังใดแน่
ตลก
ก็บ่ได้เบิ่งดูตลก
ตลกก็ได้เบิ่ง
อืม
เนี่ย
เลแม่ก็ได้เบิ่ง
เขียวเด้
เขียวบ่ทันได้เบิ่ง
เดี๋ยว เอา
โอ้เล่นรัดตัดอยู่
มาบ้านมาซองน่ะให้เป็นบุญหูเฮาให้เพิ่นแหล่สดๆจัก
นั่น
พอแล้ววะ
หน่อยก็แถมพร
แลให้แม่ฟังแหน่เด้อลูกเด้
ค่ะแล้วแม่
อ่า
ฟังแล้วค่ะ
อ
แต่ว่า มันเสียงมันทันได้ตื่นไปล่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้ล้างหน้าเพิ่นว่า
บ่เป็นหยัง
เสียงบ่ทันตื่นเนี่ยล่ะ
อ่า
ตื่นแล้วลูกตื่นแล้วมันสวยล่ะ
เอาจักบทหนึ่ง อ่า
11โมงแล้วบ่ถึงแล้วบ่
นี่
แม่นแล้วบ่ได้นอนมื้อคืน
เล่นมุกมากแล้วเล่นกลับเลยเห็นมันนะ
เพิ่นว่า
แม่นบ่บัดนี้บ่ทันเราเด้บัดนี้
มาคือพ่อโตจริงใครอยู่ได้
แต่หน้าบ่ให้ล่าง
คือแล้วเขาดี
นี่
มา
แม่
เนาะ
เป็นวาสนานี่อยู่บ่เนี่ย
แถมสมภารให้เพิ่นก่อน
บ่มื้อคืนนี้มื้อคืนนี้
แถมสมภารให้
มื้อคืนนี้เฮาเล่น
อาจารย์
ว่าจังไดก็ลูก
แถมสมภารให้เพิ่นเพิ่นสิได้แหล่
โอ
จะ
้
เอา
ได้แลให้ฟัง
บ่บัดนี้นี่ประสาทแล้วเด้อขออภัยยาดาเด้อแอดมินเด้อยาดาเด้อ
เอา เออ
อันแม่มือพิการเนี่ยลูก
FC เด้อ
แม่ยกกับมือค่ะ
บ่เป็นหยังครับ
มื้อคืนนี้เฮาลงหันจากไสเฮา
แม่ขอ
บุรีรัมย์
นั่น
อวยพรให้มีโชค
อำ
บ้านใหม่ชัยพจน์
มีชัยเด้อลูกเด้
มันไม่ใช่
อ
มื้อคืนนี้
ปีใหม่ก็สิฮอดแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
สาธุ
บ่ อันนี้ใช่เพิ่นให้พรเฮาบ่เออเพิ่นเป็นผู้แล
พรแม่ติล่ะ
มื้อคืนนี้เรียนอยู่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์พอแต่ตื่นเช้าขึ้นมาหน้าบ่ทันล้างก็มาฮอดนี่โลด
อืม
มาหอก้อนหมู่เนาะ
นั่นล่ะ
เก่งเก่งเก่ง
ขังปันหยังล่ะบัดนี้
แล้วบ่หลงทางคือหมู่เนาะหมู่หลงทาง
ท้ายออกเมื่อคืนนี้ก็บ่ทันออกเลย
เออนั่นล่ะ
บ่ทันได้ล้างออก
ออกมาแล้วบัดนี้
นั่นล่ะมันสิลูกมันจังสิของดี
เอาว่าจะคือว่าวิดีโอ
ลืมซื้อแม่อีกแล้ว
เออ
ห่วยมาสร้างว่าถามลูกสาว
คุณแม่คำเกียง
แม่คำเกียง
แม่ข้ามเกียง
เพชรพันทาง
นี่ล่ะลูกสาว นี่ลูกเคยนั่นเสื้อขาวๆ
แม่คำเจียงบ้านเปื่อยเนาะ
ค่ะ
สาธุเด้อแม่คำเจียงบ้านเปื่อย
คนจอแล้วเนาะเขาจะเปิดเบิ่งบัดนี้
ตำบ ล
ตำบลคูสอดค่ะ
ฮะ
ตำบลกู้ซอดครับ
ตำบลคูสอด
ตำบลคูสอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
เมี่ยง
FC ตัวจริงตั้งแต่อยู่เสียงอีสานจนมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมือนี้ตนเจ้าก็ได้ตามเมื่อแลงนี้ผู้น่ะมีฮอดแมวมาเขา
แม่น
ทอละวีโอจอใหญ่ สาธุเด้อแม่น้ำเกียงเอ้ยสาธุเด้อเจ้าท่านไปแล้วให้ไหลขึ้นไหลกว่าเก่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเก็บน้ำคอข้อข้างหลังไหลให้เพิกภัยหายไก่อย่าสมาอยู่ไกลให้ไกลเว้นหมื่นกิโล
ถูก คือช่วงให้เศร้าซะลูกอ่ะ มันนี่ละมันแม่สิดังบ่ยากเด้เนาะ
ยามสิโลกสิโย ไปง่ายดอกมาไว้คิดอยากได้อันใด
คนมีบุญ
คนจะดังเนาะแม่อยากดัง
ขอให้ได้อันนั้นคือความเว้าปรารถน
ดังอยู่เฮียนก็ดังเนาะ
แม่น
า ให้หูแจ้งตาใสให้ไปไวมาไวอย่าให้ไผแสงใด
ว้าย
โอ้
สาธุเด้ออันว่าความเก็บไข้หวัดไอยามาพาคอยาเขนเวียนยาตองให้ถึกเลขลอตเตอรี่
สิบ่ย่างทวนๆพุ่นติบัดนี้
สาธุงวดจะมาให้แม่ถืออีหลีแน่เด้อ
ตนเจ้า ผู้ สุคน เด้อศรัทธาโยมเจริญเด้อปั๊บ
เออ
สาธ
สาธุ
ุ ว่าหลายบ่ได้ไข้อ่อนบ่ทันได้คืน
เออ
แม่น
อันนี้อาศัยไข้อ่อนมันขึ้นนี่เนี่ยน่ะ
บ่
ว่าบ่ทันได้ล้างหน้ามันก็เลยยังไข้อ่อนหน่อยนึง
หั่นนะ
คันว่าไปหลายไข้อ่อนมันสิเบิด
ปกติใจบนหัวลอย
ปัจจัย100 บาทนี่สิไปจังไหนมาจังไหนน้อมื้อเนี่ย
อืม
สิได้ค่านมน้องน้ำโมหรือว่าสิได้ค่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เออ
วันเงินปัจจัยตัวนี้มาจากไสให้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
สาธุ
มุง
บ่ของก็บ่มีออกมาพี่น้อง
เอาแต่โตบัดเนี่ย มันเริ่มอืดแล้วเริ่มบุกเบิด
อ่า
บัดทีนี้คันแดดออกมาจักหน่อยมันก็สิเริ่มมึนตาบ่ขึ้น
อยากนอนก็นอนลงทีละลูก
โอ้ยบัดนี้ก็สิไปหาหม้องล้างหน้านี่
ยาย เพิ่นมีลูกสาวน้อยๆนำหาน่ะให้อีหลาน้อยมานอนเล่นอยู่นี่นำเด้ออยู่
มีลูกสาวน้อยเด้
อีหลี
ในรถน่ะ
มาเลยครับมาเลย
จ้าเด้อจ้า
อ่า
นอนน้ำแข็งน้ำเปเนี่ยเปก็มีสอง
บ่มี
อ่า
สองอัน
อัน
เออน่ะ
สินค้าโอท็อปแล้วเด้
อืม
หลานน้อยสิให้มาไหว้เด้บัดนี้ภาค
อ่า
ช่วงบ่ายสอง
สอง
สินค้าโอท็อป
บ่
แม่เอ้ยแม่ถ้าเบิ่งเด้อ
คลิปต่อไปสิเอาสินค้าโอท็อปมาไหว้คลิปต่อไป
มาแม่น ก๊อปปี้มาพุ่นน่ะ
คลิปต่อไปเด้อ
โอ้เราได้คลิปอีกได้อนี่เออ เดี๋ยวนี้สินค้าโอท็อปเก็บไว้ในรถอยู่
ต้องทำใจดี
บุญแม่ยังหลายอยู่ตัวนี่
ต้องทำใจดี
เดี๋ยวพ่อนาแม่ยังดีอยู่
บ่ แม่นเห็นตั้งแต่หน้านี่ก่อนน้อยบัดนี้ตกมาถึงปีนี้สิได้เห็นนอนหน้าหลานน้อยเด้บัดนี้
อืม
บ่
คลิปต่อไปเจอกัน
อ่า
เจอกัน
หลานน้อยบ่ทันตื่นนอนอยู่ในรถ เอวังเพียง ถือว่าอัน01
บ่ถือแม่ลูก บ่ถืองวดนี้ล่ะตั้งแต่แม่ก็ต้องถือ
แม่บ้านเลขที่หยัง
863ดีได้บ่
บ้านเลขที่113
บ้าน
ฮะ
เด็กบ้านลูกสาวเสียจิ้นลูก
113
หลังนี่หลังนะเฮานั่งอยู่นี่
เคยลูกสาว
บ้านเลขที่
113
113
113
เอาละก่อนพี่น้อง
โอ้
รถคันมาจอดเลยเลขหยังอาจารย์
2735รถคันมาจอดน่ะ
2735
เออ
แล่นตำหน้าตำหลังแล่นตะลอนตะลอนบ่ได้ล้างจักเที่ยมุนโลกโลกอยู่คือยังจอนควัดหมูน้ำหมอกนี่ล่ะบัด
เอิ้นบ่ โอเคเดี๋ยว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ